สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็มาพบกับแพทอีกแล้วนะคะ ค่ะวันนี้แพทก็จะพามาเก็บม่อนไข่นะคะ ม่อนไข่ที่สวนนะคะจะมีสองต้นค่ะ แต่ว่าต้นนี้จะต้นโตมากเลยนะคะ ก็คืออายุก็ประมาณเจ็ดปีได้แล้ว เป็นใช้เพาะเมล็ดเอานะคะ ก็คือสามปีก็ได้ทานผลแล้วค่ะ ต้นก็จะใหญ่มากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ รอบๆก็คือจะประมาณนี้ อันนี้ก็เป็น เป็นดอกอยู่นะคะ ลักษณะของม่อนไข่เขาก็จะเป็นรูปกลมรีนะคะ ปลายออกจะแหลมๆนะคะ ด้านบนก็กำลังออกลูกเยอะมากเลยค่ะ เดี๋ยวแพทจะถ่ายให้ดูรอบๆต้นนะคะว่ามีลักษณะแบบไหนนะคะ เขาจะเป็นทรงเหมือนแตกออกด้านข้างนะคะ เป็นพุ่มนะคะ สองลูกนี้ก็ใกล้จะสุกแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ สีเหลืองแล้ว อันนี้ก็คือผลสุกนะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือสุกมากแล้วค่ะ เนื้อก็เลยจะออกเละๆนิดนึง เนื้อก็จะเป็นสีเหลืองนวลนิ่มๆนะคะ รสชาติของม่อนไข่นะคะ ก็จะเป็นรสชาติมันๆหวานๆนะคะ อันนี้ก็เมล็ดของเขาก็จะเป็นลักษณะสีดำน้ำตาลนะคะ ค่ะ ก็จะเป็นเมล็ดใหญ่อยู่นะคะ ก็ใช้เมล็ดแบบนี้นะคะ เราเพาะลงดินได้เลย ม่อนไข่เขาจะมีโปรตีนที่สูงมากเลยนะคะ มีคาร์โบไฮเดรตเนาะ มีวิตามินซี วิตามิน บี หนึ่ง บี สอง บี สาม มีแคลเซียม มีฟอสฟอรัส โอ้ หลายอย่างมากเลยนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน และเป็นกำลังใจให้แพทในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ